สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแชร์ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในงานตรวจสอบนะคะ เราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างสัก 1-2 ตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านที่คิดว่าจะเอาไปใช้ยังไง แต่ก่อนอื่นก็จะขอพูดไปถึงในแง่ของการมีการไปสำรวจข้อมูลนะคะจาก 7,000 กว่า internal audit ทั่วโลกนะคะ ทุกคนก็ให้ความเห็นตรงกันว่าเราควรจะนำเทคโนโลยีมา ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นวิธีการเปลี่ยนวิธีการทำงานของ internal audit เลยนะคะ เปลี่ยนยังไงบ้างเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของ Copilot นะคะ Copilot สำหรับ internal audit นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเท่ากับเป็นผู้ช่วยนักบินเลย คือ Pilot เนี่ยคือเรา internal audit เราเป็นนักบิน แล้วเรามี tool ตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นผู้ช่วยหรือเรียกว่า Copilot ที่มาช่วยเราในแง่ของการทำงานนะคะ ว่าเราจะมีทำงานเป็นหลักแล้วก็มีผู้ช่วยทำงานออกมาให้มีประสิทธิภาพยังไงได้ดีขึ้น ทีนี้ internal audit จะเอาใช้ Copilot มาใช้ยังไงบ้าง ตัวอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เราก็ทางองค์กรของเราเริ่มเอามาใช้นะคะ ก็คือ 1 ก็คืออาจจะมาช่วยในเรื่องของการทำวางแผนการตรวจสอบหรือ audit planning นะคะเราอาจจะได้รับมอบหมายมาว่าให้ไปตรวจดูซิในแง่ของการอนุมัติสินเชื่อ พอการอนุมัติสินเชื่อเราก็ต้องไปดูในเรื่องของการ ข้อมูลของเครดิตบูโรใช่ไหมคะข้อมูลสินเชื่อของลูกค้า นี่เราก็ให้เขาช่วยออกแบบ เราก็เขียนคำสั่งเข้าไปที่ถ้าจากหน้าจอจะเห็นด้านของซ้ายมือเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เราเขียนคำสั่งเข้าไปว่า ฉันจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยช่วยแนะนำขั้นตอนการตรวจหรือออกจดหมาย เขียนวิธีการที่เราจะเข้าไปตรวจ แล้วก็ทำมาที่จะเข้าไปตรวจ ตัว Copilot มันก็จะนำเสนอขึ้นมาให้นะคะว่าโอเค ถ้าเราจะไปตรวจเรื่องนี้นะคะ แล้วเราจะต้องเขียนหนังสือนำตรวจยังไงบ้างนะคะ แล้ว scope ของการตรวจเนี่ยเราควรจะ scope ในเรื่องของอะไรบ้าง เราจะไปดูขอบเขตเรื่องอะไรบ้างนะคะ และไทม์ไลน์ที่จะใช้ในการตรวจเนี่ยตัว Copilot มันก็จะแนะนำให้เลยว่าโอเคลักษณะที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะทุ่นเวลาของเราไปได้เยอะเลยนะคะ จากสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะมาออกเป็นจดหมายแจ้งตรวจอาจจะต้องใช้เวลาในการไปรวบรวมข้อมูลว่าเราจะไปตรวจหัวข้อไหนบ้างเนี่ยก็จะใช้เวลา พอใช้ Copilot เข้ามาช่วยนะคะ คือเวลาที่จะใช้จะลดลงได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ยังไงก็ตามอย่าลืมนะคะว่าพอเขาแนะนำขึ้นมาให้ หรือเขานำเสนอมาให้ เราควรจะดูนิดนึงว่ามันตรงกับวัตถุประสงค์ของเราหรือเปล่า เราสามารถที่จะแก้ไขปรับแก้ไขให้ตรงกับสิ่งที่เราจะต้องตรวจจริง ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในขั้นตอนของการวางแผนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอจากขั้นที่เราวางแผนไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ในการขั้นตอนอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องของการทำการประเมินความเสี่ยงนะคะ ทุกวันนี้นะคะจะเห็นว่าเทคโนโลยีที่เราสามารถที่จะเอานำมาใช้ช่วยผู้ตรวจสอบได้เนี่ยตัว Copilot ซึ่งหลาย ๆ คนก็พอจะคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ Internal Audit สามารถจะเอามาใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวอย่างในแง่ของการที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คือทำได้หลาย dimension เลย อันนึงที่เราเอามาใช้สามารถใช้ทำได้ก็คือในเรื่องของการทำ risk assessment นะคะ ตัว Copilot เนี่ยจะสามารถที่จะช่วยให้เรา identify key potential area หรือจุดที่เราควรจะต้องตรวจนะคะ ว่าเรามี area ไหนบ้างที่เราควรจะต้องตรวจนะคะ พอเสร็จหลังจากนั้นมันอาจจะมีเยอะแยะมากมายหลาย area เราสามารถที่จะบอกเขาว่าให้ช่วยกำหนด priority ซิว่า area ไหนควรจะเป็น key concern ที่เราควรจะตรวจก่อนด้วยเวลาที่มีจำกัด แล้วก็ ให้เขาช่วยแนะนำว่าตรงไหนดีที่เราควรจะเข้าไปตรวจนะคะ ให้จัด priority นิดนึง พอเขาแนะนำมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะซูมเข้าไปดูเลยว่าใน area นั้นๆเนี่ย process ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ควรจะไปดู ซึ่งได้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยแทนที่เราจะนั่งคิดเองนะคะ พอเขา recommend ขึ้นมาแล้วเราเอามาดูปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน แล้วก็ทำงานให้ได้ตรงจุดมากขึ้น อีกวิธีการหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ช่วยในแง่ของการตรวจสอบนะคะก็คือการทำ Data Analytics นะคะหรือการมาวิเคราะห์พฤติกรรม อย่างเช่นตัวอย่างที่จะยกตัวอย่างนั่นคือการวิเคราะห์พฤติกรรมของบัญชีม้านะคะ อย่างที่จะเห็นว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของบัญชีม้าระบาดอยู่ในบ้านเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็คือใช้เทคนิคในการทำ Data Analytics มาใช้ช่วย การทำเอา Data Analytics มาใช้ช่วยเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะดูจากเราไปวิเคราะห์พฤติกรรมที่เขามีพูดถึงในข่าวต่างๆ ทั้งหลายนะคะว่าพฤติกรรมของบัญชีม้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราก็ไปดู Data นะคะเรา analyze เห็น pattern ต่างๆ ว่าโอเค pattern เนี่ยที่เราพูดถึงเห็นอยู่ในข้อมูลของเราเนี่ยจาก Data Big Data ที่เราเข้าไปดูเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็น pattern ที่ผิดปกติ นะคะพอเราเอามาวิเคราะห์เราจะมาทำเป็นกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวที่มันเป็นตัวหนาๆทึบๆเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อย ค่อนข้างจะถี่ แล้วก็ยังมีผิดปกติอย่างนัยสำคัญ พอ internal audit เราดูตรงนี้พวกเราต้องมาวิเคราะห์นะคะว่าไอ้ตัวทึบๆถี่ๆที่พูดถึงเนี่ยมันมีพฤติกรรมหรือมันมีลักษณะยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการเห็นข้อมูลที่เป็น insight นะคะ พอเราเห็นตัวที่เป็นตัวหนาแล้วเราก็เอามาซูมดูนะคะว่าไอ้พฤติกรรมตัวหนาๆเนี่ยเป็นพฤติกรรมอะไรบ้างนะคะ เท่าที่ทีมงานไปดูแล้วก็สรุปเนี่ยมันจะเห็นอยู่ 5 พฤติกรรมเป็น pattern เดียวกันเลยก็คือ 1 ก็มีการเปิดบัญชี0บาทนะคะเปิดบัญชีออนไลน์0บาท เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีการทำการทดสอบว่าบัญชีเนี่ยเปิดแล้วมัน active ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ก็จะมีการโอนเงินเข้ามาอาจจะโอนเงิน 1 บาท 5 บาท เราจะเห็นพฤติกรรมแบบ small amount ที่มันถูกโอนเข้ามานะคะแล้วมันก็ถอนออกไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บพฤติกรรมที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีการเปลี่ยนหมายเลขมือถือแล้วก็เปลี่ยนอีเมล address คือเป็นการเปลี่ยนจากเจ้าของเดิมไปเป็นเจ้าของใหม่ อันนี้คือเป็นการโอนบัญชีเดิมของเราไปให้ คนที่มีจุดประสงค์ไม่ดีค่ะ ก็คือพวกบัญชีม้าเนี่ยแหละเขาเอาไปใช้ต่อนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะมีการพอเขา take over บัญชีไปแล้วนะคะเขาก็คือจะโอนเงินเข้าโอนเงินออกคราวนี้ก็สนุกสนานก็คือมีการโอนเข้าในตัว amount ที่ไม่เป็นที่ผิดปกติ แต่จะโอนบ่อยๆ และโอนเร็วๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราเห็นปุ๊บมันเป็น insight ของข้อมูลเป็น pattern ที่เราเห็น พอเราเห็นปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะบอกทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติ แปลว่าเริ่มจะมีบัญชีม้าแฝงอยู่ในองค์กรของเรานะคะ ในช่วงที่เราทำแรกๆเนี่ยเราได้มีการลอง run Data ประมาณสัก 3 เดือน เราก็จะเจอพฤติกรรมอย่างนี้ประมาณสัก 20%นี่ accuracy ของการที่เรา run มันเพิ่มมากขึ้น เราก็ขยายเวลาในแง่ของการดู Data มากขึ้น เพราะว่าพอเราทำ Data Analytics เนี่ยเราจะสามารถดู Data ได้ค่อนข้างจะ เยอะเพราะมันเป็น Big Data เราก็ขยายไปใน period ที่ 2 แล้วขยายไป 6 เดือน เราก็สามารถที่จะ detect พฤติกรรมพวกนี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งพอโมเดลเรา stable แล้วเราก็ขยายดูย้อนหลังไปถึง 1 ปี เราก็เห็นว่าข้อมูลที่เรา detect ได้เนี่ยถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราเห็นปุ๊บเราสามารถหยุดพฤติกรรมหรือว่าหยุดบัญชีพวกนี้ไว้ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วพอเราเห็น internal audit เห็นเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว เราก็เอาไปแชร์ให้กับทางฝั่งของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง เพื่อที่ถ้า audit เราหยุด run ตัวโมเดลตัวนี้แล้วเนี่ยทางฝ่ายของหน่วยงานรับตรวจเนี่ยเขาสามารถที่จะไป run ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องรอให้เราเอาเข้าไป ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะเขาสามารถที่จะดูแลได้เองเลย อันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่จากการทำงานของ internal audit ที่เราไปดู insight เราเห็นแล้วเรา detect พฤติกรรมที่ผิดปกติเจอปุ๊บเราบอกแล้วเราสามารถ predict ได้ว่าอนาคตมันอาจจะเกิดอย่างนี้อีกนะ เราบอกให้ทางฝั่งแต่หน้าที่ของ internal audit เนี่ยเราคงไม่ได้ทำเป็นคน monitor transaction พวกนี้นะคะ เราก็จะบอกเขาว่าโอเคสคริปต์ที่เรามีอันนี้เรายกให้ แล้วก็ให้เขาไปพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็เพื่อที่จะไป monitor อย่างต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ internal audit เข้ามาตรวจ อันนี้ก็จะเป็นอันนึงนอกจากพฤติกรรมที่เราเปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่เราเอามาช่วยนะคะ เรายังสามารถมี collaboration project กับทางฝั่งของ business business เอาไป run ต่อ เป็นการยกระดับความสำเร็จขององค์กรที่จะลิงก์ไปถึงก่อนหน้านี้ที่เคยพูดถึงนะคะว่าผลงานของ internal audit เราจะช่วยองค์กรให้มีประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ อันนี้เราทำงานอย่างเป็นอิสระ แล้วก็มีความเที่ยงธรรมในการที่จะเข้ามาดำเนินการ แล้วก็สามารถที่จะให้ value added กับองค์กรได้นะคะ หวังว่าอันนี้คงจะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่พอจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพ แล้วก็สามารถที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตนะคะ